สวัสดีค่ะ สวัสดีในยามพิเศษนะคะในยามบ่าย วันนี้เป็นวันสำคัญนะคะของคนไทยทุกคนในประเทศไทยนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นวันที่ประชาชนไพร่ฟ้าหน้าใส ได้ร่วมกันแสดงความยินดีแซ่ซ้องสรรเสริญ ก่อนหน้านี้ก็จะมีการโพสต์นะคะว่ามีรูปของพระเจ้าอยู่หัวหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยไปโผล่ที่อเมริกา แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นภาพที่มันไปขึ้นจริงๆ ก็มีการถกเถียงกันเนาะแต่ว่าที่จริงแล้วมันน่าจะเป็นในแง่ของธุรกิจซะมากกว่า เดี๋ยวเราไปรับฟังข่าวสารของในประเทศไทยดูนะคะว่าเขามีการพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง ของจริง Plan B Media ถวายพระพรในหลวงบนหน้าจอ Two Times Square New York อันนี้จะเป็นข่าวของทางสื่อผู้จัดการ บนโซเชียลมีเดียได้แชร์ภาพจอโฆษณา อาคาร Two Times Square ใจกลางนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นที่ถกเถียงกันว่าจริงหรือไม่ พบว่าเป็นของบริษัทนะคะ Plan B Media ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลเพื่อแสดงความจงรักภักดี และแสดงถึงความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เชื่อมโยงสากลโลก ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม จากกรณีที่บนสื่อโซเชียลได้มีการแชร์ภาพถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ใจกลางมหานครนิวยอร์ก รัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าภาพดังกล่าวนั้นเป็นภาพลวงหรือไม่ ตัดต่อหรือไม่ เนื่องจากป้ายโฆษณาดังกล่าวเกิดขึ้นที่ต่างประเทศไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทย ล่าสุดได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นภาพจริง โดยบริษัท Plan B Media จำกัดมหาชนเป็นผู้ให้บริการแล้วก็รับจ้างในการผลิตสื่อโฆษณาภายนอกที่อยู่อาศัยทั้งในกรุงเทพมหานครและทั่วประเทศ ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใจกลางนครนิวยอร์ก เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และแสดงถึงความภาคภูมิใจในความเป็นไทยเชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรมไทยกับสากลโลก ส่วนทางกรมประชาสัมพันธ์ของประเทศไทยนะคะ ก็มีการลง ภาพแล้วก็การเขียนถวายพระพรด้วย บอกว่าที่ Times Square นิวยอร์กขึ้นพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ สิบ สุดปังทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ว่าจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ซะหน่อยปรากฏว่าปิดคอมเมนต์ไม่สามารถให้แสดงความคิดเห็นได้ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง จะเห็นได้ว่าใต้ภาพนะคะ จะมีบอกว่าขอขอบคุณเจ้าของภาพ คุณสมชายชอบชาย ก็จะมีภาพที่ทุกคนเห็นด้วยเนาะเป็นที่น่าสังเกตว่าคุณสมชายชอบชาย อาจจะไปที่นั่นแล้วก็ถ่ายรูปมาหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจเนอะไม่จำชื่อเขาได้นะคะ คุณสมชายชอบชาย น่าจะเป็นตอนที่มีข่าวของโน้ตอุดมในเรื่องของการคืนจาน Netflix แล้วก็จำจำภาพนี้ได้อะที่กำลังประคองไอ จานดาวเทียมเพื่อที่จะแซะสลิมอยู่ ก็เลยงงว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ ว่าพอดีว่าคุณสมชายอาจจะไปทำภารกิจนะคะ อาจจะไปทำงานหรืออะไรยังไง ก็เลยอัพภาพนี้ขึ้นมาทำให้ผู้คนได้รับทราบนะคะ ว่านี่คือความยิ่งใหญ่ความเกรียงไกร ของพระมหากษัตริย์ไทย แต่จะบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ของการที่มีคนไทยไปขึ้นป้าย เดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงกันเลยนะคะว่า ถ้าเก่าสุดๆนี่น่าจะเป็นลูกทุ่งที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อมาแล้ว เรียกว่ามีความอลังการงานสร้างมาก อันนี้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณจินตราภูลลาภสุดปลื้มได้ขึ้นรูปบนบิลบอร์ด ใจกลาง Times Square มหานครนิวยอร์ก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของศิลปินไทยอย่างคุณจิน คุณจินตราภูลลาภซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ รูปตัวเองที่ขึ้นบิลบอร์ดยักษ์นะคะ ย่าน Times Square ใจกลางมหานครนิวยอร์ก พร้อมกับแนบแคปชั่นว่า ในที่สุดจินก็ได้ขึ้นบิลบอร์ด Times Square ที่นิวยอร์กแล้วนะคะ ขอขอบคุณจุดๆๆที่ให้จินนั้นได้เป็นส่วนหนึ่ง แคมเปญดีๆ ที่สนับสนุนพลังของผู้หญิง และศิลปินลูกทุ่งไทย ก็น่าจะเป็นสปอนเซอร์เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีนะ จากนั้นก็มีการโฆษณานะคะว่าแฟนๆ ก็อย่าลืมไปฟังเพลง เพราะๆของคุณจินตราได้ที่ลิงก์นี้ก็คือเป็นสปอนเซอร์ของป้ายบิลบอร์ดในครั้งนี้ ซึ่งแฟนๆ นะคะก็ไปแสดงความยินดีกันอย่างท่วมท้นเลยว่า ก็ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จอีกด้านหนึ่งนะคะ ในการที่เราเป็นศิลปินคนไทยเนาะได้มีโอกาสไปขึ้นป้ายที่นู่นอินค้นต่อมาที่มีเข้าใจผิดนะคะ เราคิดว่าคุณจินตราน่าจะไปก่อน เพราะว่าเขาอายุเยอะมากกว่า แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเราไปสืบค้นข้อมูลเราพบว่าคุณต่ายอรไทยต่างหากนะคะที่ไปคนแรก ในปีพศสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะทางคุณต่ายอรทัยได้แสดงความปลื้ม เพราะว่าตัวเองนั้นได้ไปขึ้นบนป้ายที่สหรัฐอเมริกาโดยทางเพจนะคะ ของต่ายอรทัยได้โพสต์คลิป พร้อมกับข้อความว่าภาพต่ายที่นิวยอร์กค่ะทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณไปทางสปอนเซอร์ก็เกี่ยวกับดนตรีเนี่ยแหละก็คือสปอนเซอร์เจ้าเดียวกันเลยนะคะนี่เราเข้าใจเนอะเพราะว่าเป็นศิลปินลูกทุ่ง ที่สุดของความภาคภูมิใจ มาไกลที่สุดในชีวิตของการเป็นนักร้องแล้ว นี่คือของขวัญ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วสำหรับเส้นทางนักร้อง นี่คือความสำเร็จร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นของขวัญเป็นกำลังใจเป็นประวัติศาสตร์ที่จะจารึกเอาไว้ในใจของต่ายตลอดไปค่ะ นี่ก็คือประวัติศาสตร์ตัวจริงนะคะ เป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรกของประเทศไทยที่ได้ขึ้นป้าย ไม่ใช่คุณจินตลาพูนลาภนะคะ ขออภัยด้วย ต่อจากนั้นนะคะไปที่คุณดาวิกาค่ะ คุณใหม่ดาวิกาก็ได้ขึ้นเหมือนกัน อันนี้เป็นข่าวเมื่อปีที่แล้วนะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนพฤศจิกายน ปังมาก ใหม่ดาวิกาได้ขึ้นบิลบอร์ดกลาง Times Square นิวยอร์กในฐานะของศิลปิน เรียกได้ว่าปังมากๆสำหรับนางเอกซุปตาใหม่ดาวิกาโฮเน่ ซึ่งล่าสุดมีเรื่องราวที่น่ายินดีน่าชื่นใจด้วยการถูกเลือก โดยเป็นหนึ่งในศิลปินหญิงไทยที่มีรูปภาพของตัวเองนั้นไปขึ้นที่บิลบอร์ดยักษ์ ย่าน Times Square เมืองนิวยอร์กประจำเดือนพฤศจิกายน โดยทางคุณใหม่ก็ได้ลงคลิปภาพที่ได้ขึ้นบนบิลบอร์ดที่นิวยอร์กพร้อมกับแคปชั่นพูดจาขอบคุณทุกการสนับสนุนเลย ซึ่งก็เป็นสปอนเซอร์เจ้าเดียวกันเลยนะคะ กับทั้งสองคนแรก พอค้นไปค้นมาปรากฏว่าดาราไทยหรือว่าศิลปินไทยมีโอกาสได้ไปขึ้นป้ายบิลบอร์ดนะคะที่ Times Square สหรัฐอเมริกาเนี่ยเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยขออนุญาตที่จะรวบรวมมาให้ทุกคนได้รับฟังกัน คนแรกนะคะที่เป็นคนที่เป็นผู้กล้าที่บุกบ่าฝ่าฟันสามารถที่จะไปขึ้นป้ายบิลบอร์ดได้นั่นก็คือคุณโบกี้ไลออนนะคะ เป็นคนแรกเลย ซึ่งเรามีความรู้สึกแปลกใจมากว่า เอ๊ะทำไมถึงได้เป็นคุณโบกี้ เราไปดูเนื้อข่าวกันนะคะ นี่เป็นของทาง Spring News นะคะ บอกว่ารวมความปังปุริเย่ของเจ็ดศิลปินหญิง ประเทศไทยที่โด่งดังจนได้รับการคัดเลือก ให้เป็นหนึ่งในแคมเปญของตึ๊ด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 ได้ไปขึ้นป้ายบิลบอร์ดยักษ์ใจกลาง Times Square ของมหานครนิวยอร์ก เรียกได้ว่ากลายเป็นแคมเปญที่ตื่นตาตื่นใจแฟนๆทั่วโลก เมื่อแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะสัญชาติสวีเดน ได้ทำแคมเปญเฉลิมฉลองวันสตรีสากลนะเพื่อสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศในอุตสาหกรรมดนตรีในระดับสากล โดยได้มีการรวบรวมศิลปินหญิงทั่วโลกนะจำนวน สามสิบห้า คนจาก ห้าสิบ ประเทศ เพื่อมาแสดงพลังและก็ความเท่าเทียม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มี เจ็ด ศิลปินหญิงจากประเทศไทยไปรวมอยู่ด้วย ที่ได้รับการคัดเลือก สลับกันขึ้นป้ายบิลบอร์ดยักษ์ใจกลาง Times Square มหานิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา งานนี้จะมีใครบ้าง ตามไปส่องกันเลย ลำดับแรกนะคุณโบกี้ไลออน ด้วยความดังของสาวโบกี้ทำให้เธอนั้นเป็นศิลปินหญิงคนแรกของประเทศไทย ที่ได้ขึ้นภาพโปรโมทเป็นครั้งแรกในเดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเจ้าตัวได้เปิดเผยความรู้สึกว่าขอบคุณที่ทำให้โบได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆ เป็นโครงการที่รวบรวมศิลปินหญิงจากทั่วโลก ผู้ที่สร้างสรรค์และเป็นแรงขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเพลงไปด้วยกัน เพื่อนๆทราบไหมคะว่าคุณโบกี้ไลออนเนี่ยมีโอกาสขึ้นได้สองครั้งเลย ครั้งแรกนะคะในเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นขึ้นเป็นครั้งที่สองนะคะในเดือนธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนที่สองก็คือคุณวีวิโอเลตซึ่งตามไปติดๆในช่วงเดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้สร้างความประทับใจให้กับตัวเธอและก็แฟนๆเป็นอย่างมาก โดยในงานนี้นะคะสาววีก็ได้โพสต์ถึงโมเมนต์แห่งความภาคภูมิใจ พร้อมกับเปิดเผยความรู้สึกเอาไว้ว่า รู้สึกเป็นเกียรติมาก ดีใจและภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้ พร้อมกับแซวตัวเองด้วยว่าภาพที่ขึ้นไปบนบิลบอร์ดเนี่ยอยากจะพริ้นออกมาแล้วก็ใส่กรอบ เก็บเอาไว้อวดลูกอวดหลานว่าครั้งหนึ่งฉันก็เคยขึ้นที่ Times Square นะ แถมยังพูดถึงแคมเปญดังกล่าวด้วยว่า อยากให้ทุกคนมองมนุษย์เป็นมนุษย์เท่าเทียมกันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิง เพศชาย หรือว่าเพศใดๆ เพราะสุดท้ายแล้วมันคือความเท่าเทียมของมนุษย์ทุกคน คนต่อมาก็คือคุณอิงค์วรันธร คุณอิงค์วรันธรเป็นศิลปินหญิงจากประเทศไทยคนที่สามที่ได้มีโอกาสขึ้นป้ายในช่วงของเดือนกรกฎาคม ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจขั้นสุดของนักร้องสาวเสียงดี โดยเธอได้บรรยายถึงความรู้สึกนะคะผ่านทาง ไอ จี บอกว่าบ้าไปแล้วค่ะ ขอบคุณจุดๆๆสำหรับโอกาสดีๆแบบนี้ที่ให้อิงได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนะคะก็คือเป็นโครงการลักษณะเดียวกันหมดเลยดังนั้นคำพูดมันก็จะออกไปแนวเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นมี่ก็ขอละมาในฐานที่เข้าใจก็แล้วกัน ส่วนศิลปินถัดไปนะคะ คุณส้มมารีโลดแล่นในเส้นทางดนตรีมาเป็นระยะเวลา สิบ ปีแล้วสำหรับนักร้องสาวส้มมารี มีผลงานเพลงมากมาย แล้วก็ถือว่าเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่สี่ที่มีโอกาสได้ขึ้นป้าย โดยได้ขึ้นในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบสี่ ลำดับที่ ห้า คุณเอิร์ธ ภัทรวี ได้ขึ้นในเดือนกันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อมาเป็นศิลปินคนที่ หก นะคะ มิลลิดนุภา เป็นรายที่ หก เป็นแรปเปอร์สาว ได้ขึ้นในช่วงตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศิลปินคนถัดไปนะคะ คุณปามี่ ปิดท้ายก็คือเป็นคนที่ เจ็ด เลยณตอนนั้น ซึ่งคุณปามี่นั้นก็คือคุณอีฟ ปานเจริญ เป็นศิลปินหญิงแถวหน้าของเมืองไทย เจ้าของเพลงดังอย่างมากมายเลย คือมีเอกลักษณ์น้ำเสียงมีสไตล์อันโดดเด่น ทำให้เจ้าตัวนั้นก็มีความภาคภูมิใจ ที่มีโอกาสได้ไปอยู่ตรงนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในลำดับที่ แปด ที่เราไปสืบค้นมานะคะ ก็น่าจะเป็นคุณต่ายอรไทย ในวันที่ สิบหก ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในลำดับที่ เก้า ที่เราไปสืบค้นมาได้นะคะ จะเป็นในช่วงเดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชื่อคุณอิมเมจนะ สุธิตา ชยชัยสุวรรณ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับของเธอก็น่าจะจำได้อะเนาะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกัน ต่อมานะคะ เดี๋ยวมาดู คุณหวายค่ะ คุณหวายในช่วงเดือนพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนคนต่อมานะคะ คุณนิวจิ๋ว เป็นศิลปินดูโอนะคะ ในช่วงกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมาก็จะเป็นคุณจิน คุณจินก็คือคุณจินตราที่เราได้พูดไปเป็นคนแรกเลย โอ้โห นั้นคือเรียกได้ว่า ถัดลงมาท้ายๆเลยนะคะ ในช่วงสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนในลำดับต่อมานะคะ ก็คือน่าจะเป็นคุณโบกี้เนี่ยแหละ ที่มีได้เล่าให้ฟังนะว่าขึ้นเป็นรอบที่สอง ในเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนล่าสุดหรือเปล่านะ เท่าที่เราสืบค้นได้ก็น่าจะเป็นคุณใหม่ดาวิกาเนี่ยแหละ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้คือที่เราพยายามจะค้นหาข้อมูลมาให้ทุกคนได้รับทราบกัน ทีนี้เราไปเจอข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการขึ้นป้ายบิลบอร์ดเนี่ยแหละก็คือราคาเราจ่ายไปแล้วเขาก็ให้เราขึ้นนะคะ บอกว่าย่าน Times Square ในนิวยอร์กกลายเป็นสถานที่ยอดฮิตของบรรดาแฟนคลับ ในการซื้อพื้นที่โปรโมทแล้วก็อวยพรวันเกิดให้กับศิลปินที่รัก โดยมีศิลปินเกาหลีนะคะ ตบท้ายขึ้นบิลบอร์ดย่าน Times Square มาแล้วมากมาย แต่เราขอไม่เอ่ยถึงเนาะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากเห็นศิลปินแต่งตัวแบบไหนก็ซื้อให้แบบนั้น ผู้บรรดาแฟนคลับนะคะ ก็ซื้อเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายตั้งแต่หัวจดเท้า ให้เป็นของขวัญ หลายคนอาจจะเคยเห็นหรือว่าอาจจะเคยให้ของขวัญในลักษณะที่เป็นศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบก็เลยอยากจะให้ ไล่ตั้งแต่การเปย์ของขวัญกระจุกกระจิกอย่างจดหมาย ดาวกระดาษ ขนม หรือว่าตุ๊กตาสารพัดของ ดี ไอ วาย ปัจจุบันวิวัฒนาการการให้ของขวัญศิลปินเริ่มไต่ระดับนะคะในระดับของความพีคขึ้นเรื่อยๆ เราจะได้เห็นถึงของขวัญอย่างเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า หรือว่า accessory แบรนด์เนมต่างๆ ตั้งแต่หัวจรดเท้า ลามไปจนกระทั่งถึงป้ายโฆษณา ที่ดินหรือแม้กระทั่งดวงดาว เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าตอนนี้พวกเขาได้รับของขวัญอะไรกันบ้าง หนึ่งเลยนะคะ ป้ายโฆษณา เชื่อว่าหลายคนคงจะได้ใช้บริการระบบขนส่งมวลชน กรุงเทพอย่างรถไฟฟ้า บี ที เอส หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ก็คงจะได้เคยเห็นรูปศิลปินนะคะ ทั้งไทยทั้งเทศ พร้อมทั้งข้อความบนผ้าบริเวณภายในสถานีกันมาบ้าง ซึ่งป้ายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นโปรเจกต์ที่บรรดาแฟนคลับ ร่วมแรงร่วมใจนะ รวมเงินกันจัดทำขึ้นเพื่อโปรโมท แล้วก็อวยพรวันเกิดศิลปินที่พวกเขารัก หรือถ้ามีการขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง พื้นที่โฆษณาบนจอ แอล อี ดี ของห้างสรรพสินค้าต่างๆ เช่น M Quartier Emporium นะคะ สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ หรือว่ามาบุญครอง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่แฟนคลับชาวไทยเลือกใช้บริการด้วยเช่นกัน และอีกหนึ่งสถานที่ท็อปฮิตของการโปรโมทหรือการอวยพรศิลปินในตอนนี้จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ นอกจากย่าน Times Square ในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ซึ่งแฟนคลับสายเกาหลีจากนานาประเทศ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนคลับจากประเทศจีน มักจะมีการซื้อป้ายโฆษณาตามตึกต่างๆ ของ Times Square เพื่อทำการโปรโมทอวยพรให้กับศิลปินในดวงใจของตัวเอง โดยบริเวณ Times Square ของนิวยอร์กนั้น มีป้ายโฆษณากว่า สองร้อยสามสิบแปด ป้าย ซึ่งราคาค่าโฆษณาของแต่ละป้ายในหนึ่งปีนั้น มีตั้งแต่ราว หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ ไปจนกระทั่งถึง สี่ ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเฉลี่ยแล้วป้ายโฆษณาหนึ่งป้ายใน Times Square จะสามารถทำเงินได้ราว สองจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี ซึ่งหากต้องการเช่าหนึ่งป้าย จะต้องใช้เงินประมาณ หกพันเก้าร้อยแปดสิบหก เหรียญสหรัฐต่อปี ซึ่งนับว่าถูกกว่าค่าโฆษณาในซูเปอร์โบว์ที่จะต้องใช้เงินมากถึง สามจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อเวลาเพียงแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้น ในขณะที่ราคาป้ายโฆษณาในประเทศไทยนั้น ราคาเป็นมิตรอย่างมาก โดยค่าโฆษณาในบริเวณสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ราคาประมาณ สี่ หมื่นสามพัน ถึง ห้าหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ขึ้นอยู่กับสถานีที่ติดตั้งจอ แอล อี ดี บริเวณห้างสรรพสินค้า อย่างเช่น M Quartier นะคะ หรือว่า Emporium ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สิบห้า วันนะคะ ส่วนจอ แอล อี ดี ที่บริเวณห้างมาบุญครอง ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ต่อมานะคะ มีไปเจอข่าวอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ว่าเป็นข่าวเก่าในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ นี่ต้องขอบคุณทางคมชัดลึก เขาบอกว่าอลังการทุ่มกว่า ยี่สิบ ล้านจัดเซอร์ไพรส์นะคะ วันเกิดให้กับสิงโต สิงโตไหนเอ่ย เขาบอกว่าแฟนคลับไทยแล้วก็จีนจัดหนักทำโปรเจกต์นะคะเซอร์ไพรส์ให้กับสิงโต ปราชญา ล่าสุดทุ่มเงินกว่า สิบห้า ล้านบาทซื้อบิลบอร์ดนะคะใจกลาง Times Square นิวยอร์ก แปด ป้าย คำว่าธรรมดาสะกดยังไง ใครช่วยบอกแฟนคลับของนักแสดงหนุ่มวัยรุ่นชื่อดังนามว่าสิงโตปราชญา หลังจากที่ก่อนหน้านี้เซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยการซื้อโฆษณาที่รถประจำทางสาย สามสิบเก้า จำนวน สอง คัน ที่วิ่งจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตไปจนกระทั่งถึงสนามหลวงระยะเวลา สอง เดือน โดยเริ่มตั้งแต่ ห้ากรกฎาคมจนกระทั่งถึง สามสิบเอ็ด สิงหา ซึ่งมีมูลค่าราคากว่า หกแสน บาท โอ้โห นี่ขนลุก คือต้องรวยขนาดไหนเนี่ย ที่เอาเงินมาเปย์ศิลปินเนี่ย อันนี้เราไม่เข้าใจเนาะ แล้วใครเป็นคนเปย์อันนี้มี่ก็ไม่ทราบเนาะ เขาบอกล่าสุดนะคะ จัดหนักจัดเต็มอีกครั้งหนึ่งเมื่อคลับ ชาวจีนได้เซอร์ไพรส์นะด้วยการทุ่มทุนซื้อบิลบอร์ดที่ย่าน Times Square ใจกลางนิวยอร์กถึง แปด ป้าย เพื่อทำโฆษณาอวยพรวันเกิดให้กับสิงโต พร้อมกับข้อความนะคะ แบบว่าแต่งงานกับฉันไหมนะทำเอากรี๊ดกราดเรียกว่าขอหนุ่มสิงโตแต่งงานกลาง Times Square ซึ่งมีการตรวจสอบป้ายโฆษณาดังกล่าวนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ป้ายต่อ หนึ่ง วัน สูงถึง สี่แสนแปดหมื่น บาท รวมทั้งหมด แปด ป้ายนะคะ เป็นเงิน สามล้านแปดแสนสี่หมื่น บาท เป็นระยะเวลา สี่ วัน รวมเป็นเงิน สิบห้าล้านสามแสนหกหมื่น บาท โอ้โห นี่คือพูดไม่ออกนะ มันต้องมีเงินเหลือกินเหลือใช้ขนาดไหน ยังนะคะ ยังไม่จบแต่เพียงแค่นั้น เพราะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม แฟนคลับก็จัดให้อีกด้วยการทุ่มไม่อั้น สั่งสกรีนด้านหลังตั๋วเครื่องบินสายการบิน โดยเป็นเที่ยวบินจากต่างประเทศนะคะ เข้ามาที่ประเทศไทยจำนวน หนึ่งแสน ใบ โดยมีการสกรีนนะคะ คำว่าวันเกิดเนี่ยแหละ วันเกิดสิงโต โดยราคาของโปรเจกต์นี้นะคะยังไม่สามารถระบุได้ แต่คาดว่าจะมีการใช้สนนราคานะคะทะลุไปถึงเจ็ดหลักเลยด้วยซ้ำ โอ้นี่เราเราจุกจริงๆนะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีการรายงานถึงสารพัดสารเพถึงไอเดียของพวกบรรดาแฟนคลับทั้งหลาย ที่จัดให้กับพวกดารานักร้องนะคะ แต่ว่าเราขอไม่ไปอ่านก็แล้วกัน เพราะว่าอันนี้เรานำมาผสมผสานเนาะให้ทุกคนได้เห็นว่าคุณเห็นค่าใช้จ่ายในการ เป็นธุรกิจตรงนี้ไหม ก็คือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถหรือว่าความสำคัญแต่ว่ามันเป็นลักษณะของธุรกิจจริงๆ ซึ่งเรามองว่าในการจ่ายเพื่อที่จะอวยพรพระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ยคาดว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเจ้าสัว หรือว่าอาจจะเป็นบริษัทใด หรือว่าอาจจะเป็นเชื้อพระวงศ์อาจจะเป็นใคร เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้นะเพราะว่าก็จะได้รับทราบแค่นั้นเองว่าทาง Plan B Media ใช่ไหมเอ่ยนะคะที่เขามีการถวายพระพรเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี แล้วพอดีว่าเราจำได้ คือมิจำได้นะว่าเคยมีดาราหญิงไปขึ้นที่บิลบอร์ดเนี่ยหลายครั้ง ก็เลยไปเสาะแสวงหามานะคะนี่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนด้านหลังด้วยที่ช่วยกันหาข้อมูล เพราะว่าเห็นไหมคะว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เราก็ประหลาดใจมากเลยมันมีเป็นสิบเลยอะ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกนะแล้วประกอบกับไอ้ข้อมูลช่วงหลังที่เราไปเจอมาอีกว่าแฟนคลับชาวจีนนะคะเขาทุ่มถึงขนาดสิบห้าล้านเนี่ยโอ้โหนี่ขนลุกจริงๆนะว่ามันจะต้องเป็นบุคคลที่รวยหรือว่าเหลือกินเหลือใช้ขนาดไหนที่เขาไปรวมตัวกันแล้วรักศิลปินดารามากถึงขนาดนี้นั่นนี่ก็เก็บไว้ให้ทุกคนได้พิจารณาส่วนใครนะคะที่อยู่ที่มหานครนิวยอร์กนะคะแล้วก็มีข้อมูลตรงนี้ก็สามารถมาเล่าสู่กันฟังได้ สมมติว่าใครนะอยู่ที่อเมริกาแล้วมีโอกาสได้ผ่านไปผ่านมา แล้วก็ไปเจอแล้วมีการพูดคุยนะคะมีคนท้องถิ่นเขามีการสอบถามถึงว่าเอ๊ะพระมหากษัตริย์ของไทยมาอยู่ที่ป้ายนี้ได้อย่างไร ใครที่มีข่าวทางด้านนี้นะสามารถมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะอันนี้ก็คือข้อมูลที่เรารวบรวมมาให้ทุกคนได้รับฟังกัน เพราะว่าบางคนก็สงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่โผล่ที่ต่างประเทศได้เนาะเหมือนที่มีได้เล่าให้ฟังว่าทางสื่อผู้จัดการหรืออะไรเนี่ยเขาก็มีการสอบถามรวมทั้งในสื่อโซเชียลด้วยว่าเอ๊ะมันตัดต่อหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือมันเป็นพื้นที่ธุรกิจจริงๆนะนี้เราก็เลยนำข้อมูลมาให้ทุกคนได้รับฟังกันโอเคนะคะได้รับฟังข่าวแล้วรอบด้านแล้วก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ